พวกคุณเคยคิดกันบ้างไหมครับ ว่ามนุษย์เป็นเผ่าเดียวที่อยู่ในจักรวาลจริงหรือเปล่า หรือมันยังมีเผ่าอื่นๆ ที่เรายังไม่ได้ค้นหา แต่ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดี เรามีเทคโนโลยีที่สามารถออกไปนอกโลกได้ สามารถไปตั้งอารยธรรมบนถิ่นฐานหรือบนดาวเคราะห์ดวงอื่นหรือจักรวาลอื่นได้ มันจะเป็นยังไง สวัสดีครับ อยู่กับผม Killer Code แล้ววันนี้อยู่เกม Stellaris นะครับ เป็นเกมจำลองที่ให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นผู้นำของอารยธรรมหนึ่งนะครับ แล้วก็จัดการกับทรัพยากรที่มีหรือค้นหาทรัพยากรที่มีบนจักรวาล เอาตัวรอดจากเอเลี่ยนต่างๆ หรืออารยธรรมที่เรายังไม่ค้นพบ จะรอดหรือร่วง ฝากติดตามด้วยครับกับเกม Stellaris มาครับ เข้ามาสู่ในหน้าเริ่มเกมแล้วนะฮะ แล้วก็ประเทศที่ผมจะเล่นไม่ใช่ประเทศสิ ต้องเรียกว่าอารยธรรมที่ผมจะเล่นก็คือมนุษย์นะครับ ซึ่งมนุษย์ในรัฐบาลนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลเผด็จการนะครับ แล้วก็จริยธรรมเนี่ยเป็นพวกที่เกลียดต่างดาวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชอบสงครามเป็นอย่างมากนะฮะ ส่วนพลเมืองเนี่ยเป็นคนที่ชาตินิยมนะครับ หรือข้างชาตินั่นเองนะครับ ก็คือข้างชาติในแบบเราภูมิใจที่เราได้เป็นมนุษย์อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็จะมีทหารยานอวกาศที่โดดเด่นนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยว่าเราเนี่ยจะได้จุดเกิดตรงไหนของกาแล็กซี่นี้นะครับ และนี่ก็คือดาวโลกนะครับที่เราเนี่ยอาศัยอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็จะสังเกตว่ารู้สึกเหมือนจะมีพื้นดินมากกว่าพื้นน้ำอีกนะครับแล้วก็นี่ก็คือระบบจักรวาลเราที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็จะมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แล้วก็เหมือนจะมีดาวที่ชื่อว่าโอลิมปัสอยู่ข้างๆโลกเราด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกดาวหนึ่งนะที่ชื่อว่านิวลูน่านะนิวลูน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีอีกดาวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งมีประวัติเขียนไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าโลกที่เต็มไปด้วยหินปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แล้วก็หนาที่แข็งอย่างถาวรนะครับ อุณหภูมิที่นี่เนี่ยลดลงต่ำมากนะครับ แล้วก็บรรยากาศเบาบาง แล้วก็การดำรงอยู่ชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวเนี่ยแทบไม่มีนะครับ แทบเป็นศูนย์เลยนะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือหน้าเขาเรียกว่าอะไรเดียจักรวาลของเราไม่ใช่จักรวาลสิเขาเรียกว่าทางช้างเผือกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะฮะระบบสุริยะใช่ระบบสุริยะนะครับ นี่ก็คืออู่ต่อยานหรืออู่ผลิตยานของมนุษย์นะครับ คือตอนนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยได้รวมกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ได้มาสร้างอู่ต่อยาน <coughs> บนอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีดาวเล็ก ๆ ด้วยนะครับ ซึ่งดาวนี้เนี่ยชื่อว่าดาวนรกนะครับ มันก็เหมือนนรกอยู่นะ มันจริงๆผมว่าอันนี้ไม่เหมือนพระอาทิตย์มากกว่าอีกนะเนี่ย แล้วก็เหมือนจะมีดาวนี้นะที่ชื่อว่าไฮเปอร์เรียนนะครับ ซึ่งให้ไฟฟ้าเราอยู่ 2 หน่วยด้วยนะครับ โอเค ก็อย่างแรกเนี่ยเรามาดูกันก่อนเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่บนอวกาศแล้ว เราจะไปคิดแบบชาวโลกไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมต้องการเลยอันดับแรกก็คือพลังงานมาก่อนนะครับ แล้วก็คือการวิจัยเกมนี้ได้แบ่งออกเป็น 3 สายนะครับ ก็คือจะมีสายการปรับสนามพลัง แล้วก็สังคม แล้วก็วิศวกรรมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสนามพลังเนี่ยเราวิจัยเรื่องของการผลิตพลังงาน ไฟฟ้านะครับทำให้เราเนี่ยได้แบบบวก 20% หรือได้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับส่วนอันที่2นี่ก็จะเป็นสังคมนะครับซึ่ง มันจะเขียนแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นอันนี้ก็ ปลดล็อกสิ่งปลูกสร้างบนยานสถานีอวกาศนอกโลกนะครับหรือขีดจำกัดกองยานระบบไปอีก20ผมว่าผมเอานี้ก่อนเลยละกันเพราะว่าผมเนี่ยเวลาเราจะขยายอาณานิคมออกไปเนี่ยมันจะมีพวกยานอวกาศโจรสลัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมี เรือรบของเราก่อนต้องเรียกว่ายานรบของเราไว้ก่อนนะครับเอาไว้ต่อสู้กับพวกยานอวกาศได้นะไปเลยส่วนอันต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของ วิศวกรรมนะครับซึ่งวิศวกรรมเนี่ยก็จะมีเรื่องของเกาะ โลหะหรือจะเป็นความเร็วในการ สร้างบนดาวเคราะห์หรือจะเป็นแร่ผมเอาเป็นแร่ก่อนแล้วกันโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูเรื่องของวัฒนธรรมกันก่อนนะครับสิ่งแรกที่ผมจะเอาเนี่ยก็คือ การค้นพบนะครับซึ่งมันจะทำให้ความเร็วในการค้นพบหรือความเร็วในการสำรวจของยานอวกาศเราเนี่ยไปสำรวจระบบสุริยะอื่นๆเนี่ยได้ไวยิ่งขึ้นนะครับก็เลือกไปเลยแล้วกันอันแรกนะฮะ เลือกใช้โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ส่งยานสำรวจผมเนี่ยออกไปสำรวจระบบสุริยะอื่นแล้วนะครับก็เรามาดูระบบสุริยะนี้นะซึ่งระบบสุริยะนี้ก็นี่จะสังเกตว่ายานของผมเนี่ยกำลังสแกนดาวนะครับว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้หรือเปล่าหรือเป็นดาวที่สามารถอาศัยได้หรือเปล่าแล้วก็ดาวนี้เนี่ยมีทรัพยากรอะไรที่เราต้องใช้ในอนาคตหรือเปล่าก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปก่อนครับระหว่างนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะสร้าง ยานสำรวจเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องการสำรวจให้ไวที่สุดเราต้องการอาณานิคมหรืออาณาเขตของเราเนี่ยให้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับถ้าเรามีอาณาเขตใหญ่เนี่ยเราก็จะมีทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวเอเลี่ยนกันเลยครับผม แล้วก็ขอ อนุญาตสร้างยานวิจัยวิทยาศาสตร์ก่อนเลยแล้วกัน ระหว่างที่ผมเนี่ยส่งนักวิทยาศาสตร์ไปสำรวจ ระบบสุริยะอื่นนะครับก็ปรากฏว่าระบบสุริยะอันที่เราเพิ่งส่งไปเนี่ยมีดาวเคราะห์น้อยนะครับหรือดาวที่มนุษย์โลกเนี่ยสามารถไปอาศัยอยู่ได้นะครับเป็นดาวเคราะห์ที่2นะครับชื่อสโคอิลล่านะครับนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยเตรียมสร้างยาน ตั้งอาณานิคมมาเลยแล้วกันเพราะว่าผมต้องการให้มนุษย์โลกเนี่ยกระจายกระจายกันไปแต่ละดาวแต่ละดาวนะครับเพราะว่า มันอยู่ในดาวเดียวเนี่ยแล้วโลกในเมื่อโลกมันรวมกันเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยมันอยู่กันดาวเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแออัดจนเกินไปนะครับก็ไปสร้างยานอาณานิคมครับแล้วก็เลือกคนตั้งอาณานิคมเดี๋ยวเราจะมาสำรวจอาณานิคมตรงนี้กันเลยดีกว่าครับ ระหว่างนี้เนี่ยยานตั้งอาณานิคมเราก็มาถึงดาวเคราะห์ที่2ที่เราเนี่ยตั้งหมุดหมายไว้แล้วนะครับก็อันนี้ก็คือวิธีนะฮะ
Our pioneers have made planetfall.
นี่ครับก็เข้าไปแล้วเราก็ได้ดาวเคราะห์ที่2มาครับเดี๋ยวต้องไปตั้งผู้ว่ารัฐแล้วก็
Recon pass completed.
สร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยู่ในรัฐนั้นด้วยนะครับซึ่งมันจะสังเกตนะครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับว่าประชาชนเนี่ยตอนนี้มันมีทั้งหมดเท่าไหร่ประชากรทั้งหมด31ก็ผมไม่รู้นะว่า31ในนี้มันเท่าไหร่นะครับน่าจะเยอะมากๆแหละแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามีการว่างงานหรือต้องการจ้างงานอยู่1นะครับก็คือขาด1นะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมาสร้าง ที่ทำงานให้เขานะครับนี่ซึ่งมันจะบอกอยู่มันก็จะได้งานเสมียนบวกมาอีก1นะครับก็สร้างไปเลยแล้วกันระหว่างนี้ ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังสำรวจระบบสุริยะอื่นนะครับ ก็ปรากฏว่ามียานลำหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นยานของเอเลี่ยนนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเอเลี่ยนจากเผ่าไหนนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เปิด map นะครับ ตอนนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยต้องคือตั้งกังวลกันไว้แล้วนะ ตั้งกังวลไว้ก่อนเลยนะ ก็คือระมัดระวังตัวไว้ก่อนเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้าย แล้วก็ สังคมเขาหรือวัฒนธรรมเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขามาสำรวจดาวที่ผมเนี่ยยานผมเนี่ยกำลังจะสำรวจอยู่ณปัจจุบันนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะมีข้อพิพาทเกิดขึ้นหรือจะตีกันหรือเปล่า คือตอนนี้เนี่ยผมส่งนักวิทยาศาสตร์มาสำรวจระบบสุริยะนี้ใช่ไหมปรากฏว่ามีศัตรูด้วยนะครับ น่าจะเป็น โจรสลัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ คุณดูยานมาดิครับโคตรพ่อโคตรแม่เท่เลยนะครับ แล้วก็มันยิงยานผมแตกไปแล้วเนี่ย สภาพยานที่แตกไปแล้ว โอ้โห สุดยอดมากดูความเท่ของมันครับ แต่มันมีเหมือนมีเลือดอยู่แค่ 237อะนะ เพราะว่าแต่เราเนี่ยมีเลือดอยู่ 700 กว่า เดี๋ยวผมจะลองส่งไปข้ามดูแล้วกันครับใช่ปะอ๋อผมมี 200 เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะต้องปั๊มยานรบเครื่องบินของเราเนี่ยขึ้นมาสู้กับมันหน่อยแล้วนี่ฮะ อันนี้ก็คือหน้าตาของพวก ยานของเรานะฮะ นี่จะสังเกตว่ามันก็จะดูแหลมๆหน่อยๆ แล้วก็มันก็มีความเท่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปั๊มยานก่อนแล้วกันณตอนนี้เนี่ยเราก็เจอเอเลี่ยนกลุ่มแรกนะครับ เป็นเอเลี่ยนที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับ เขาส่งสื่อสารเข้ามานะ เป็นพันธมิตรอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เขาเนี่ยเป็นพวกนายทุนผู้โหดเหี้ยมนะครับ แล้วก็ เรื่องวัฒนธรรมเขาเนี่ยเป็นพวกความเสมอภาพ แล้วก็ชอบสงคราม แล้วก็จิตวิญญาณนิยมด้วยนะครับ ก็ เราเนี่ยเป็นพวกที่แบบว่าแอนตี้พวกเอเลี่ยนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมก็อาจจะตอบแบบไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เรานักรบเขาก็เป็นนักรบ เราก็เป็นนักรบ เพราะฉะนั้นก็ทักทายกันไปซะก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งไปทำสงครามเขาเลยครับ แต่หน้าตาเขานี่แบบนะ สุดยอดเลย หลังจากนั้นเนี่ยผมเพิ่งบอกไปว่าเราควรจะไปแบบหวัดดีเขา เขาปิดพรมแดนหนีเราทันทีเลยครับ ก็ ไม่เป็นไรฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย เขาเนี่ยหวาดระแวงเราเนี่ยขั้นสุดเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นคนที่แบบแอนตี้เอเลี่ยนอยู่แล้ว แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบสงคราม แต่เขาไม่ได้แอนตี้เอเลี่ยนเหมือนกับเรานะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นพันธมิตรกันได้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็น เอเลี่ยนกลุ่มแรกที่เราได้ทำสงครามด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการสื่อสารใหม่เข้ามานะครับ เขาบอกว่าที่เขาพิมพ์มาเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เราพบว่ามีอุปทานอะไรสักอย่างที่ขาดหายไปจัดส่ง ผู้โดยสารที่ได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องระหว่าง ก็คือแบบประมาณว่ามันเหมือนมีอะไรหายไปสักอย่างนะ เราก็จะถามแบบเหมือนแบบเขาหาข้ออ้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาพยายามแบบบอกเราแบบทักมาถามเราว่าแบบมึงเห็นยานขนส่งหรือเปล่ายานขนส่งกูหายไปนะเนี่ยมันก็จะมีช้อยให้เลือกว่า เฮ้ยยานขนส่งอะไรของมึงกูไม่ได้เอาไปกับอันหนึ่งก็คือโอเคเราจะส่ง คืนของของคุณนะฮะ ก็เราเนี่ยมันเป็นพวกแบบลัทธิแบบ เหยียดเอเลี่ยนอยู่แล้วนะฮะก็บอกว่ายานอะไรของคุณครับไม่มีฮะเรียบร้อย
System reconnaissance completed.
ทีนี้เนี่ยไอ้ศัตรูไอ้นี่ก็จะเกลียดเราหนักกว่าเดิมอีกครับเป็นศัตรูไปแล้วนะครับตอนนี้แต่เราเนี่ยไม่สามารถทราบ เรื่องภายในประเทศของเขาได้เลยนะว่าเขาเนี่ยมีกองเรือยานเท่าไหร่แล้วก็ระดับเทคโนโลยีระดับไหนแล้วก็ระดับเศรษฐกิจเนี่ยไประดับไหนเรายังไม่สามารถรู้ได้นะครับทีนี้เนี่ยในเมื่อเราเนี่ยเป็นมนุษย์ ประมาณกลุ่มหรือ2กลุ่มที่อยู่ในจักรวาลนี้เนี่ยผมว่าเราต้องหาพันธมิตรไว้สักหน่อยนะแต่คงไม่ใช่ไอ้นี่แน่นอนครับเพราะว่าไอ้นี่เนี่ยมันเกลียดเราแบบคลื่นไส้เลยครับ ระหว่างนี้เนี่ยผมก็ส่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมาสำรวจแต่ปรากฏว่าระบบสุริยะนี้เนี่ยมันมีเอเลี่ยนด้วยนะครับมียานรบอยู่ประมาณ 2001 นะครับผมก็เลยไปปั๊มยานรบของเรามันเป็นระดับ free base ทั้งนั้นเลยนะครับก็คือเป็นยานรบแบบรุ่นแรกนะก็มีกองกำลังอยู่ประมาณ 2002 ก็เดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะโจมตีแล้วเรามันจะเป็นยังไง ไปเลยครับสั่งบุกเลยครับอันนี้ก็คือฉากรบกับเอเลี่ยนนอกโลกครั้งแรกนะฮะที่มนุษย์รวมตัวกัน
Fleet action underway.
โอ้โหแสงมันก็จะจ้าหน่อยนะฮะ มันก็จะยิงกันแบบอย่างนี้เลยฮะแต่เราจะน่าจะชนะนะเพราะว่าเรามีกองยานที่เยอะกว่าครับเรียบร้อย เรียบร้อยฮะเราสามารถขับไล่มันตกไปแล้วเราสามารถขับไล่ไอ้พวกนี้ออกไปได้นะครับแล้วก็สามารถยึดตรงนี้ได้ทีนี้เนี่ยเราก็จะส่งนักวิทยาศาสตร์เราเนี่ยมาสำรวจต่อไปเรื่อยๆนะสำรวจโดยละเอียดแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยฮะ ไปขึ้นเหนือไปเลยครับ นี่โอเคตอนนี้เนี่ยดาวเราเนี่ยในระบบสุริยะเราเนี่ยก็มีอยู่เยอะพอสมควรนะครับ จะดูจากอาณาเขตก็ได้ฮะแต่ตอนนี้ผมกำลังขยายไปทางซ้ายนะเพราะว่าสุดแมป ถ้าเราได้สุดแมปตรงนี้มาเป็นทางซ้ายมันก็จะดีครับแต่ตอนนี้เนี่ยเล่นมาประมาณ27ปีแล้วเนี่ยยังไม่เจอเอเลี่ยนกลุ่มไหนเลยครับนอกจากไอ้กลุ่มที่อยู่ด้านล่างของเรานะโอเคไปลุยกันต่อ เหมือนเดิมครับระหว่างที่ผมส่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยไปสำรวจระบบสุริยะนะก็ปรากฏว่าเจอ น่าจะเป็นโจรสลัดเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่น่าจะเป็นโจรสลัดกลุ่มใหญ่สักเท่าไหร่นะเพราะว่ามี กับอำนาจทางการทหารแค่700เองนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสถานีระบบเอเลี่ยนอยู่ก็ตอนนี้เนี่ยผมไปอัพ กองเรือรบของเราเนี่ยมี อำนาจทางการทหารเนี่ยอยู่ที่ 4,000 แล้วนะครับก็ไปสั่งลุยเลยแล้วกัน ศึกนี้ไม่ยากครับเหมือนกับ
Science Division reports success.
การบุกฆ่าเอเลี่ยนเลยนี่ฮะโอ้โหยิงกันแบบ แสงสว่างจ้าซะเหลือเกิน ไปครับนั่นก็ยึดตรงนี้เรียบร้อยเรายึดได้ละทีนี้เนี่ยเราก็ส่ง นักสำรวจของเราเนี่ยมาระบบมาสำรวจเลยแล้วกันไป สำรวจให้ครบทุกที่ครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยเจอเอเลี่ยนคนอื่นสักเท่าไหร่นะมีแค่เอเลี่ยนที่อยู่ด้านล่างแล้วก็มีเอเลี่ยนอีกตรงนึงตรงนี้นะมันเป็นแบบ เหมือนแบบไปเล่นกับมันนะครับไปแบบเหมือนเป็นมินิเกมอะไรนิดๆหน่อยๆฮะเขาแค่แบบชวนเล่นเกมหรือเปล่าหรือแบบเราสามารถซื้อของกับเขาได้แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต้องการที่จะซื้ออะไรนะก็ปล่อยไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ก็สำรวจกันไปยาวๆครับ ต่อมาเนี่ยผมก็มาเลือกวัฒนธรรมที่2นะครับซึ่งวัฒนธรรมที่2เนี่ยที่ผมเลือกก็คือความยิ่งใหญ่นะครับซึ่งมันจะ ให้ buff เนี่ยในความเร็วในการสร้างยานเนี่ยบวก25แล้วก็ค่าบำรุงรักษากองยานหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับกองยานที่เกี่ยวกับการสงครามเนี่ยมันจะลดลงไปนะครับก็เลือกเอานี้ไปเลยแล้วกัน จะสังเกตว่าเราเนี่ยมี2อันนะครับก็คืออันแรกเนี่ยก็คือการค้นพบอันที่2เนี่ยคือความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีครับยังไม่เจอเอเลี่ยนคนอื่นเลยว่าเอเลี่ยนคนอื่นนี่เขาเป็นยังไงหรือว่าผมเลือกระบบสุริยะมาที่ค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันระบบมี600ดวงดาวครับ อาจจะเยอะไปหน่อย นะฮะเพราะว่าเราไม่เจอเอเลี่ยนเลย ก็ตอนนี้เนี่ยเรามาเจอกลุ่มโจรสลัดอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะหรือมันเป็นระบบเอเลี่ยนที่มันกำลังอันนี้อยู่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ส่งกองทัพเข้ามาโจมตีเลยฮะเรามีตั้ง 3,700 เขามีแค่ 2,200 เองครับ
Fleet action underway.
โอเคน่าจะเป็นพวกกลุ่มเฝ้าดาวเฉยๆมั้งผมว่านะ โอ้โหแสงมันจ้าซะเหลือเกินว่ะเรียบร้อยครับเคลียร์สำเร็จทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์ตรงนี้ต่อนะเพราะว่าตรงนี้ก็มี กลุ่มโจรสลัดเหมือนกันนะครับมีอยู่ประมาณ 1,800 ไปเดี๋ยวส่งไปเลยแล้วก็ถ้าเราเคลมได้ตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็นของเราครับผม ต่อมาเนี่ยเรามาตั้งอาณานิคมดาวที่3กับดาวที่4กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งเราในระบบสุริยะนี้เนี่ยมีดวงดาวที่เราสามารถอาศัยอยู่ได้เนี่ย2ดวงเลยนะก็จะชื่อว่า แพนทาลัมที่3กับแพนทาลัมที่4หรือเปล่าไปเดี๋ยวเราส่ง ผู้จัดตั้งอาณานิคมมาเลยดีกว่านี่ฮะ นี่ผู้จัดตั้งอาณานิคมเราไป ตั้งถิ่นฐานครับ โอเค ชื่อก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับใช้ชื่อแบบนี้ไปก่อนแล้วกันไปลุยเลย ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังสำรวจดวงดาวอยู่นะครับก็ปรากฏว่ามีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะครับมีเอเลี่ยนอยู่2ตัวนะครับ ได้ติดต่อสื่อสารเข้ามาหาเรานะครับซึ่งคนแรกนี่ก็พวกเป็นพวกอะไรไม่รู้นะแล้วก็ เป็นพวกที่ชอบดาวเป็นอย่างมากนะฮะเขาบอกเราแค่นี้นะแล้วก็เขาก็เขียนอันนี้ในประมาณว่าแบบเขาก็บอกว่าโอ้มันช่างเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเหลือเกินที่เราได้พบมนุษย์นะฮะฉันคิดว่าฉันเนี่ยอาจจะต้องแบบ ทิ้งแรงโน้มถ่วง อะไรไม่รู้อะทิ้งแรงโน้มถ่วงผู้พิสูจน์อะไรสักอย่างก่อนจะเจอเรานะฮะก็เราก็เฉยๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะตอบแบบอันแรกไปก่อนแบบซอฟต์ๆไปก่อนแล้วกันแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนบอกอันนี้เนี่ยเป็นพวกที่เกลียดต่างดาวเป็นอย่างมากนะแต่อันนี้นี่รู้สึกเหมือนจะเป็นแบบ ม้าปะม้าผสมคนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็ตอบอันแรกไปนี่ฮะเขาอยู่ทางขวาของเราหนึ่งคนหรือเปล่า
Tracking spaceborne life form.
แล้วก็ อีกที่หนึ่งไม่แน่ใจอ๋ออยู่ ข้างล่างนั่นเลยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
Anomaly found.
นี่ฮะอยู่ตรงนี้เลยโอเคเราก็ไม่ได้สนใจครับตอนนี้เนี่ยผมก็ล่าอาณานิคมมาอยู่ได้อยู่พอสมควรนะจะสังเกตว่าตรงนี้ผมไล่ปราบแล้วแต่ก็ยังมีไอ้พวกก่อไอ้พวกโจรสลัดอวกาศนะที่มันยังแบบขัดขวางเราเนี่ยฮะอย่างเช่นตรงนี้ฮะเห็นไหมไม่ให้เรามาล่าอาณานิคมเพิ่มครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมเนี่ยก็พยายามส่งกองยานรบเราเนี่ยไปโจมตีอยู่เรื่อยๆครับผม ก็ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังไล่สำรวจแต่ละดาวนะครับรู้สึกว่า มันจะมีเอเลี่ยนเนี่ยชวนเราไป ประชาสัมพันธ์ของ Galactic นะฮะก็เป็นเรื่อง กฎบัญญัติสิทธิแรงงานนะเพราะว่ารู้สึกเหมือนสิทธิแรงงานเนี่ยโดนล่วงละเมิดบ่อยนะครับไม่แน่ใจว่าล่วงละเมิดแบบไหนเพราะว่ามันเขียนคำว่า ล่วงละเมิดเฉยๆนะครับก็ถ้าเราสนับสนุนเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักทางการทูตของประชากรบวก 20% แล้วก็ความสุขของแรงงานบวก 5% นะซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยสนับสนุนนะเพราะว่าคือมันดีต่อทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิจะเป็นเอเลี่ยนหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันดีสำหรับเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโหวตสนับสนุนไปแล้วกัน ทำให้ตอนที่หลังจากที่เราเนี่ยเข้าไปใน สภา Galactic อะไรเนี่ยทำให้เราได้เห็นแต่ละเอเลี่ยนแต่ละเผ่านะว่ามันมีอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างก็นี่ฮะ
System reconnaissance completed. Construction complete.
ก็คือเอเลี่ยนทั้งหมดแต่ละเผ่านะฮะเราเห็นหมดเลยนะว่าเขาเป็นใครอะไรไงก็จะมีรูปแต่ละหน้าตาที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปนะฮะมีพวกหินด้วยมีพวก คล้ายๆเป็นเหมือนจะเป็นพญานาคหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็มีพวกนกด้วยนะครับนี่ไก่ยังมีเลยครับแล้วก็มีอื่นๆอีกเต็มเลย นี่ฮะแต่ละจักรวรรดิเขาก็สิงสถิตกันอยู่ตามที่ของเขานะนี่ แต่ผมยังไม่เห็นมนุษย์ที่มันเป็นประชาธิปไตยเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามนุษย์มาหรือเปล่านะในรอบนี้ อาจจะไม่มาก็ได้ครับ แต่โอเคปรากฏว่าด้านบนเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครครับทำให้เราเนี่ยสบายเราก็ขยายตรงเนี้ยหรือเก็บเกี่ยวตรงเนี้ยไปได้สบายๆเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาว่าเตรียมทำสงครามนะครับมีจักรวรรดิที่เตรียมจะทำสงครามกับเราก็คือไอ้ทางใต้นั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลของมันเนี่ยบอกมาแล้วนะครับว่ามันเนี่ยมีกองกำลังที่ยานรบที่เหนือกว่านะแต่ไม่ใช้คำว่าเหนือกว่ามากนะซึ่งในเกมนี้มันจะมีคำว่าเท่ากันกับเหนือกว่าแล้วก็เหนือกว่ามากนะครับซึ่งตอนนี้มันแค่เหนือกว่าแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เทคโนโลยีเราก็เหนือกว่าเทคโนโลยีมันเหนือกว่านะครับแต่เรื่องเศรษฐกิจตอนนี้เราเท่ากันนะครับ โอ้โหผมบอกเลยว่ายานรบทั้งหมดของผมเนี่ยผมต้องเรียกกลับมาประจัน กองกำลังแนวหน้าเลยผมไม่รู้ว่าจะมาทางซ้ายหรือทางขวานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเปิดสงครามกับผมจริงหรือเปล่า ผมว่ามันต้องกวนส้นตีนผมแน่ๆเลยว่ะ คือมันบอกว่าเตรียมกำลังจะประกาศสงครามใช่ไหมแล้วมันก็ยกเลิกไปแล้วฮะผมนี่ปั๊มกองยานมานี่คือ82นี่คือมันเต็ม58นะแต่ผมปั๊มมา82แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย คือยานรบเราเนี่ยเท่ากับมันแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงเพราะว่าแม่งเหมือนกวนส้นตีนผมมากๆเลยครับทำให้ผมต้องมาตั้งปั๊มแล้วก็เสีย ไฟฟ้าไป โอ้โหเสียไฟฟ้าไปเยอะมากครับเพราะยานไปเยอะแล้วก็ค่าใช้จ่ายรายเดือนอีกเยอะมากเลยครับ แต่คือมันยังลบยานไม่ได้นะเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีเพราะว่ามันก็ไม่แน่ครับเผื่อผมลบยานไปแล้วมันประกาศสงครามใส่ผมก็ กรี๊ดแตกอีกนะแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังวิจัย ปลดล็อกประเภทยานพิฆาตนะครับยานพิฆาตเรากำลังมาละก็ถ้ายานพิฆาตเนี่ยมันจะโอเคกว่าครับมันใส่ปืนได้เยอะกว่าแล้วก็เลือดมันเยอะกว่าพลังอานุภาพการทำลายล้างมันเยอะกว่าครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่ามันจะประกาศสงครามใส่ผมหรือเปล่าระหว่างนี้ก็ ฟาร์มไปก่อนครับณตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ส่งแม่สาวน้อยคนนี้เนี่ยเป็นทูตนะครับไป เก็บข้อมูลหน่วยสอดแนมจากไอจักรวรรดิเอเลี่ยนตรงนี้นะเพราะผมไม่แน่ใจว่ามันจะประกาศสงครามกับผมอีกหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาอีกแล้วนะครับว่าเตรียมทำสงครามกับผมนะครับแต่มันบอกว่าเนื่องจากหน่วยข่าวกรองของเราเนี่ยมีไม่มากพอมันเลยบอกไม่ได้ว่าจะประกาศสงครามตอนไหนนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะส่งแม่นางคนนี้เนี่ยไปหาหน่วยข่าวกรองก่อนว่าสรุปมึงจะประกาศใส่กูจริงไหมและจะประกาศใส่เมื่อไหร่ผมจะได้เตรียมพร้อมนะครับ คือมันต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่ามันก็มีดาวบางดวงเหมือนกันที่กึ่งที่จะอาศัยอยู่ได้แค่เราเนี่ยจะต้องไปปรับสภาพพื้นผิวก่อนนะครับอย่างเช่นดาวดวงนี้นะที่ชื่อดาวว่า เฮสตามุสอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะซึ่งเขาเขียนไว้ว่าในนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่า โลกหินที่มีชั้นบรรยากาศไนโตรเจนออกซิเจนไฮโดรเจนที่สำคัญนะครับมหาสมุทรปกคลุมมากกว่า 90% ของพื้นผิวโดยมีเกาะกระจายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะครับก็คือเขาก็แค่บอกเฉยๆว่าแบบดาวดวงนี้มันเป็นยังไงนะฮะแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะครับก็คือเรายังไม่สามารถเข้าไปอาศัยจริงๆก็อยู่ได้แหละครับแต่เราจะต้องแบบต้องเรียกว่าอะไรต้องปรับมันก่อนนะเพราะว่าเห็นไหมถ้าเราไปอยู่เลยโดยทั้งที่ดาวเป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะเขียนว่าค่าบำรุงรักษาเนี่ยบวก 32% แล้วก็ทรัพยากรเราก็จะได้ไม่ค่อยเต็มนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยผมก็ขยายขึ้นมาทางด้านนี้นะครับแต่ก็ยังไม่มีสงครามครับมันแค่เตือนว่าจะประกาศสงครามแต่มันก็ไม่ได้เตือนผมก็เลยส่งยานรบมาตีไอ้ตรงนี้เพราะว่ามันมีแค่ยานลำเดียวเองครับแต่ผมสู้มันไม่ได้ผมแพ้มันนะฮะก็เลยลองส่งยานลำนี้มาเดี๋ยวลองดูว่าจะชนะไหม แล้วก็รู้สึกเหมือนตรงนี้มีรูหนอนด้วยนะครับ หลุมดำนะฮะนี่ สำหรับใครยังไม่เคยเห็นนะฮะนี่ก็คือหลุมดำ ซึ่งมันให้เป็นฟิสิกส์อะไรสักอย่างไม่รู้3นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมเนี่ยจะพอสู้มันได้ไหม
Fleet action underway.
เนี่ยฮะไอยานลำนี้ฮะลำเดียวเลยฮะ อย่างตึงเลยฮะดูดิผม 5,000 กว่าจะพอสู้มันได้ ไหม
Construction complete.
โอ้โหเอามันไม่ลดเลยครับ โอ้ my god
We have claimed a new
ไม่ลดเลยครับ เหลือจะเชื่อสุดยอดจริงๆ แพ้เลยครับ ก็ภาวนาอย่าให้นี่มันเพิ่งประกาศสงครามนะครับเพราะว่าตอนนี้ยานรบเราไม่เหลือเลยนะครับผม และนี่ก็คือหน้าตายานพิฆาตของเรานะครับ นี่ก็ ยานมันจะใหญ่ขึ้นมาอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็เหมือนจะมีป้อมเลเซอร์อยู่1 2 3คือมันมีปืนหลายปืนนะฮะนี่ฮะเรามาดูในหน้าการออกแบบยานกันได้จริงๆเนี่ยผมให้ AI เป็นคนออกแบบนะครับก็ใช้ ที่ดีที่สุดนะครับมันก็จะปรับแต่งให้เราเองแต่เราก็เวลามันมีของมาใหม่เราก็สามารถไปปรับได้นะฮะ โอเคตอนนี้เนี่ยจากกองกำลังรบเรา เกือบหมื่นครับกลับมาเหลือ 2,300 ครั้งหนึ่งภาวนาฮะอย่าให้นี่มันประกาศสงครามเนี่ยผมกำลังจัดตั้งเครือข่ายก็เดี๋ยวผมจะลองส่งไปหา ข้อมูลโดยรวมก่อนละกันว่าข้อมูลโดยรวมเนี่ยเขาจะประกาศสงครามกันตอนไหนแล้วก็มีโอกาสที่จะประกาศสงครามกับเราหรือเปล่านะครับไปส่งไปเลยแล้วกัน โอเคครับณตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาถึง100ปีแล้วและนี่ก็คืออาณานิคมของมนุษย์ทั้งหมดที่มีอยู่ณตอนนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่า EP นี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยทำสงครามกันสักเท่าไหร่มันจะเป็นการขยายอิทธิพลของมนุษย์เนี่ยในกาแล็กซี่นั้นๆเนี่ยว่าเราจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับ แล้วเราเนี่ยต้องไปตามหาพวกพันธมิตรด้วย แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าใครเนี่ยมันมองเราเป็นศัตรูหรือมองเราเป็นอะไรนะ แต่ที่สำคัญเลยไอ้ยานรบลำเนี่ยผมไม่สามารถเอามันลงได้เลยครับเพราะว่าแม่งแข็งแกร่งมากเลยครับ ส่งไป10,000ก็แพ้ ส่งไป 5,000 ก็แพ้นะครับ มันเป็นยานที่แบบใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะฮะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์สัก 300-400 ไลค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมี EP ต่อไปแน่นอนครับ ก็อันนี้จะไม่ค่อยเห็นฉากรบสักเท่าไหร่ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม